หนึ่งกับดักนะคะที่นักลงทุนพลาดโอกาสหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยพลาดโอกาสในวิกฤตปี สองพันยี่สิบ คุณเห็นเป็นไอเดียถ้าจะได้ไปเช็คว่าเอ้ยฉันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าฉันเป็นอยู่ คุณจะได้ ใช้ข้อมูลของเตเอาไปปรับปรุงแล้วทำให้คุณพัฒนาตัวเอง หรือว่ามีอาชีพที่ดีขึ้น หรือคุณจะเข้าตลาดหุ้นก็เหมาะ แต่ถ้าเกิดจะเข้ามาฟังเป็นความรู้จะหาไอเดียในการลงทุน หรือสิ่งที่เตให้ความรู้คุณก็ได้ความรู้ไปฟรีๆจัดเต็มเหมือนกัน กับดักที่ทำให้นักลงทุน ที่ไม่ได้กำไรหุ้น ที่ควรจะได้เยอะมากอะแล้วไม่ได้อะคุณรู้ไหม ว่าเพราะอะไรวันนี้จะบอกให้เลย บอกให้เป็น ไม่ว่าคุณจะลงทุนหุ้นหรือไม่ หรือไม่ว่าคุณจะแบบ สนใจในการที่จะ เข้าตลาดหุ้นหรือจะไปทำธุรกิจก็ตาม อันนี้ใช้ได้เลยนะ ทุกอย่างในเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนไม่ใช่หุ้นอย่างเดียวทำไมบางคนที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นหรือ คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่กล้าที่จะลงมือทำหรืออันเนี้ยมันเป็นตัวฉุดรั้งเขาเลย ซึ่งแม้แต่คนที่เรียนในคอร์สกับเตนะ ก็ไม่ใช่ทุกคนได้เงินเท่ากันนะ ไม่ใช่ยอดเงินในการลงทุนด้วย คือเตจะบอกอย่างนี้ว่า เตเคยเป็นมาก่อน อาการแบบนี้นะ เคยเป็นมาก่อนตอนที่เตเริ่ม เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นใหม่ๆ ซึ่งสิ่งเนี้ยเตบอกให้เลยนะว่า เตรู้สึกว่าคนถ้าอย่างที่เต ได้เกี่ยวเนื่องกับคนสวิสที่เตรู้จักทุกคนแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเตหรือว่าแบบเพื่อนๆที่เป็นคนสวิสหรือว่าเพื่อนน้องเตหรือว่าน้องเตก็ตามที่โตในสวิสเนี่ย เตรู้สึกว่าคนสวิสไม่ค่อยมีเรื่องนี้เลย เนี่ย ตั้งแต่เตที่เตลงทุนหุ้นมาเตเนี่ยเป็นบ่อยมากก่อนหน้านี้ที่เตบอกว่าเตลงทุนหุ้นห้าปีแล้วเตกว่าที่เตจะได้กำไรอ่ะ มันก็ไม่ใช่ยอดเงินซะทีเดียวนะ เพราะว่าช่วงที่เตเข้ามาในตลาดหุ้นมันก็เป็นช่วงหลังซับไพรม์ใช่ไหมที่หุ้นมันลง แต่ว่าเวลาที่คุณ ลงทุนหุ้นหรือว่าคุณลงทุนธุรกิจก็ตาม ส่วนใหญ่คนที่ลงทุนใน สินทรัพย์หรือลงทุนเอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณหวังมากที่สุดก็คือกำไร แต่พอคุณหวังกำไรมากที่สุด คุณจะทำอะไร สิ่งที่คุณจะทำก็คือ คุณจะหาจุด ที่ทำให้คุณอะลงทุนแล้วได้กำไรคุ้มที่สุด เนี่ยคือกับดัก ถ้าการลงทุนหุ้น สิ่งคำถามที่คนถามบ่อยที่สุดคืออะไร ซื้อได้หรือยัง มันจะลงไปอีกไหม เนี่ยแหละเป็นกับดัก คนที่เรียนในคอร์สกับเต เรียนกลุ่มพรีเมียม หรือเรียนคอร์สหุ้นของเตทั้งสองคอร์สเลยอะ ทุกคนจะรู้ตลอด เตจะพูดตลอดเลยว่า ไม่มีใครรู้ว่าจุดต่ำสุด ของการเข้าไปลงทุนถึงแม้แต่ลงทุนในบริษัททัวร์เนี่ยทำบริษัททัวร์ แต่ก็ไม่มีทางรู้ว่าต้นทุนที่ถูกที่สุดในการพาลูกค้าไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมค่ารถไฟ ตั๋วเครื่องบิน ถ้าเกิดคุณจะมัวมานั่งรอซื้อตั๋วในจุดที่ถูกที่สุด ไม่ต้องไปอะสวิตอะถูกปะเพราะคุณจะไม่มีทางรู้ ต่อให้คุณซื้อโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังจะมีคนได้โปรโมชั่น ที่ถูกกว่าคุณ ถูกไหม ซึ่งในโลกนี้ คนที่เป็นนักลงทุนจริงๆอะอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออะอย่างคุณจอร์จโซลอสที่เตรู้จักเนี่ยไม่ได้รู้จักตัวเขาเป็นนะเตรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเตคือเขาเป็นนักลงทุนระดับระดับโลกอะอย่างเช่นอะคุณ คุณบิลเกตใช่ป่ะที่คุณรู้จักกันอะคุณ สตีฟจ็อบส์อย่างเงี้ยหรือว่าคุณ อีลอนมัสก์ใช่ป่ะที่ดังๆคุณคิดว่าตอนที่เขาลงทุนธุรกิจอะ เขาลงทุนในเงินที่ถูกที่สุดไหม แต่มั่นใจว่าไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้คนรวยกับคนทั่วไปต่างกันนะไม่ใช่คนจนนะคนทั่วไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้ ต่างจากคน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในการทำลงทุนหุ้นหรือในการอะไรก็แล้วแต่ เพราะ ถ้าคุณจะหาจุดที่ถูกที่สุดนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความ perfect ที่สุดเพราะคุณคิดว่าการที่คุณจะจ่ายเงินออกไปคุณต้องการให้เงิน คุณได้กำไรมากที่สุดถูกปะซึ่งมันไม่มีทางแต่ก็บอกเลยว่าไม่มีทางเพราะ แม้แต่เจ้าของที่อยู่ในตลาดหุ้น เจ้าของบริษัทนะ บริษัท เอ บี ซี อะไรก็แล้วแต่ เขาก็ยังไม่มีทางรู้ว่าหุ้นเขาจะลง ไปต่ำที่สุดณจุดไหนเพราะอะไรหรือแม้แต่เตเป็นบริษัททัวร์เนี่ย เตก็จะไม่มีทางรู้ ว่าโรงแรมในเบิร์นที่ไหนมันถูกที่สุด ใช่ปะเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะที่เตจะไปนั่งหาโรงแรมที่ถูกที่สุดเพื่อที่เตจะได้กำไรมากที่สุดในการขายทัวร์หรอ ก็ไม่ต้องขายอะมัวแต่หาโรงแรมก็ไม่ต้องทำทัวร์ขายปะ <laughs> ใช่ไหมคือบางครั้งอะเวลาที่เราลงทุนหรือเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เรามีความรู้อย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ล่าสุดอะที่เขาซื้อหุ้น Snowflake หุ้น Snowflake เป็นหุ้นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ cloud cloud คือเป็นเมฆที่เอาไว้เก็บข้อมูลซึ่งตอนที่เขาซื้อ ราคาก็ไม่ได้ถูกที่สุดนะแล้วเต้จะบอกให้เลยว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ ไม่ได้ซื้อหุ้นหรือการลงทุนของเขาอะ ไม่ใช่จุดที่ถูกที่สุด หุ้นหลายตัวที่เขาซื้อหมายความว่าการที่คุณจะลงทุนหุ้นลงทุนธุรกิจลงทุนอะไรก็แล้วแต่ทองลงทุนที่ดินอะไรเงี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการลงทุนทั้งหมด คนทั่วไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองหาจุดเข้าซื้อในแบบที่ถูกที่สุด มันก็เลยทำให้คนทั่วไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่สามารถได้กำไรมากที่สุดเท่ากับคน สามเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะไม่มีทางรู้ อันที่คุณจะมาลงทุนหุ้นหรือคุณที่จะมาลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณจะรอหาซื้อจุดที่ต่ำที่สุดรอบที่แล้วที่ผ่านมา ตอนเดือนมีนา หุ้นลงไป เก้าร้อยเก้าสิบหก แต่ไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอนนะ เก้าร้อย กว่าจุดแล้วกันนะ คุณรู้ไหมว่า คนที่ซื้อหุ้น ตอน เก้าร้อย หรือว่า พัน จุดอะ น้อยมาก ปกติเวลาที่เตลงทุนหุ้น เต ตอนมาแรกๆอะ เงินน้อย ก็เลยคิดว่าต้องการให้จะได้กำไรมากที่สุด ก็เลยจะรอจุดที่ต่ำที่สุด ก็เลยทำให้เตพลาด แล้วก็ทำให้เตชวดหลายครั้ง ที่ไม่ได้กำไร เพราะว่ารอไง พอหุ้นมันลงใช่ป่ะ เราคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะถูกได้อีก หรือโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบิน เตทำทัวร์ด้วยใช่ไหม ทำธุรกิจเนี่ย โปรโมชั่นตั๋วเครื่องบิน โปรโมชั่นโรงแรม เราก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวสายการบินจะถูกลงอีก มันก็ทำให้เราอะ ไม่กล้าที่จะแบบ เอ้ย นำเสนอลูกค้า หรือว่าตอนแรกๆนะที่มาทำทัวร์แรกๆอะ ทำให้เราอะ แทนที่เราจะขายของดีในราคาที่ลูกค้าซื้อได้ใน budget ที่เขาเหลือไปช้อปปิ้งด้วย หรือเราจะได้หุ้นในราคาที่ดีมาก ในจังหวะที่มันลง ซึ่งมันไม่มีใครรู้ไง และสุดท้ายจุดต่ำสุดของรอบนี้ก็จบแล้ว ก็คือตอนเดือนมีนา ซึ่งปีหน้ามีการคาดการณ์ว่าจุดต่ำสุดของการลงทุนหุ้นหลายคนนะ คาดว่าจะมาอีกหรือจะไม่มา ซึ่งไม่มีใครรู้ ต่อให้คุณเป็น เป็นคนที่คุมตลาดหลักทรัพย์ คุณก็ไม่มีทางรู้ ไม่มีทางรู้เพราะอะไร เพราะ คนที่เข้ามาซื้อหุ้น ไม่ใช่เจ้าของ ก็คือคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย แล้วคนเข้าไป ถ้าคุณอยู่ในตลาดหุ้น หรือคุณไม่มีความรู้ในหุ้นนะ คุณลองไปเปิดตลาดหุ้นดูที่เขาบอกว่า มีวอลุ่มขายแสนล้าน ซื้อกี่หมื่นล้านอะไรเนี่ย มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่คนคนเดียวซื้อ มันเป็นคนทั้งคนไทย ทั้งคนฝรั่ง หรือคนต่างประเทศ ซึ่งมันมีคนซื้อเป็น หลายล้านอะ ซึ่งเราไม่มีทางไปนั่งในหัวใจของคนหลายล้านได้ ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ แต่พาคุณไปดูให้คุณเห็น ถึงแม้ว่าคุณมาติดตามเตฟรีๆเนี่ย คุณก็ได้เห็นว่า เอ้ย เตหาหุ้นยังไง เตทำยังไง ซึ่งใครที่เรียนในคอร์สกับเตอะ ก็จะได้รู้อยู่แล้ว วิธีการหาหุ้นแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเจาะลึก insight มากกว่าที่เตสามารถพูดเป็นสาธารณะฟรีๆได้ ก็คอร์สเตยังรับอยู่นะ คอร์สจูงมือใหม่มาก ยังรับอยู่